ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับผม วันนี้มาที่ สระพังทองนะครับ ตอนช่วงเช้าพาน้องเปรี้ยวมาออกกำลังกายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าด้านในมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างนะครับผม ตามไปดูครับ อ่ะ นมเปรี้ยว โอ้โห นมเปรี้ยวมาอยู่ตรงนี้เลยลูก อ๋อไปลูกปะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันนะผม นมเปรี้ยวก็รอแล้วนะครับรอพ่อแล้ว พ่อโอ้โหช้าจัง บ่นพ่อใหญ่เลยครับผมนมเปรี้ยวเริ่มบ่นพ่อแล้วเริ่ม ไม่พอใจพ่อแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะครับผม นมเปรี้ยวก็จะ เข้าไป ออกกำลังกายกับพ่อต่อนะครับผม รู้แล้วลูกรู้แล้ว ไปกันครับผม ไปลูกไป ไป โอ้โหเปรี้ยวดีดมากเลยนะครับผม เช้านี้ไปลูกไป ไป เอาแล้วจะอะไรอีกล่ะ ไปลูกไป เข้าไปข้างในลูกเข้าไปข้างใน น้ำเปรี้ยวดีดมากเลย เช้านี้นะครับผมดีดมากเลยนะครับ ผมดีดนะครับผม ดีดนะครับ โอ้โหวันนี้สวยงามมากเลยนะครับ เตรียมงานลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยต่อจะพามา ดูในช่วงกลางคืนครับโอ้โหเริ่มประดับไฟแล้วนะครับผม ประดับไฟ รอที่จะลอยกระทงในวันที่8นะครับผม และต่อพลาดไม่ได้นะครับต้องมาแน่นอนครับสระพังทองครับ จัดยิ่งใหญ่นะครับสระพังทองสกลนครครับผมเอาสุ่มขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผม สุ่มลอยฟ้านะครับผมก็จะประดับไปด้วยไฟนะครับสุ่ม ลูกบอลต่างๆครับผมโอ้โห แถวนี้ยิ่งสวยนะครับโอ้โห มีคนมาเซลฟี่กันใหญ่เลยนะครับผม โอ้ว้าว นี่ครับ น้องเปรี้ยวก็มาเซลฟี่ด้วยเหมือนกันนะครับผม นี่ครับโอ้โหน้ำเปรี้ยว โอ้ซุ้มประตูนะครับผมโอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม FC ทุกท่าน อ่ะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอ้โห อ่ะน้องเปรี้ยวอ่ะถ่ายเปรี้ยวไปด้วยนะครับผม โอ้ลืมถ่ายพระเอกเลย โอ้โห สวยจริงๆนะครับวันนี้นะครับผม เริ่มมีการประดับประดาแล้วนะครับ เริ่มมีการประดับประดาแล้ว อ๋อมีกระทงด้วยนะ มีกระทงให้เซลฟี่ด้วย โอ้โหมีกระทงให้เซลฟี่ด้วยนะครับผม นี่นะครับ มีกระทงให้เซลฟี่ด้วย โอ้โหเริ่มมีการประดับดอกไม้นะครับผม นี่ฮะเต็มไปด้วยดอกไม้เลยนะ โอ้โหสวยจริงๆนะ สวยจริงๆเลยครับผม ว้าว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  โอ้โห โอ้น้ำเปรี้ยวโอ้โห เปรี้ยวรดน้ำปุ๋ยให้โอ้โหคึกคึกครับผม น้ำเปรี้ยวก็จะคึกเป็นพิเศษเลยนะครับผมโอ้ เราเข้าไปดูด้านในกันนะครับผม โอ้สวยจริงๆมีนกด้วยเปรี้ยวเปรี้ยวมีนกด้วย น้ำเปรี้ยวดูนี่ โอ้โหเปรี้ยวไปดูสิ โอ้โหเปรี้ยวเข้าเฟรมแล้วครับผมเปรี้ยวเห็นไหมนี่นกนี่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนกนี่เปรี้ยวอุ้ยกลัวนกเหรอ กลัวนกกลัวนก มีนกด้วยนะครับผมมีนกมีม้าโอ้โห จัดสวนหย่อมได้สวยเลยนะครับผม สวยสวนหย่อม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เซลฟี่นะครับผม จังหวัดสกลนครเทศบาลนครสกลนครนะครับผม เป็นจุดที่เซลฟี่นะ ยังปล่อยน้ำเปรี้ยวไม่ได้นะครับเพราะว่าแถวๆนี้ยังมี สัตว์เลี้ยงอยู่นะ เราก็กลัวว่าปล่อยน้ำเปรี้ยวแล้วจะวิ่งเข้าหาสัตว์เลี้ยงนะ โอเคไป เปรี้ยวไปลูกไป ไป วันนี้เราก็มาที่ สระพังทองนะครับประดับไปด้วยไฟนะครับผม ว้าวสวยเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ขนาดเป็นกลางวันนะ กลางวันยังสวยขนาดนี้นะถ้ากลางคืนจะขนาดไหนครับเนี่ย ระโยงระยางไปด้วยลูกบอลนะแต่ หลากหลายสีสันเลยนะครับผม แล้วก็มีไฟระย้างนะเป็นหลอดไฟ LED นะครับผม นี่ครับ โอ้สวยจริงๆนะครับผม เดี๋ยวไอ้ต่อจะพามาดูกลางคืนนะ ช่วงกลางคืนนี้จะสวยขนาดไหนนะครับอันนี้ให้ดูในช่วงกลางวันในตอนเช้าก่อนนะครับผม ช่วงเช้ากลางวัน ก็ถือโอกาสพาน้องเปรี้ยวมาออกกำลังกายด้วยครับ ไปลูกไปเดินไปอีกเดินไปอีก เดินไปอีก เดินติดหน้าติดหลังอยู่นี่แหละ ไปไปลูกไป ไปไปเดินไปเดินไป นี่ครับประดับไฟโอ้โหมีสุ่มด้วยสุ่มลอยฟ้านะผม FC ทุกท่าน สุ่มลอยฟ้าโอ้โห สุ่มลอยฟ้าได้มีที่ไหนครับมีที่สกลที่เดียวนะครับผม เป็นสุ่มลอยฟ้านะครับสุ่มไก่ลอยฟ้านะครับข้างในประดับไปด้วยหลอดไฟนะครับผม นี่ครับ ไอเดียขนาดไหนเนี่ยกู๊ดไอเดียมากเลยนะ นี่ครับ อันนี้วันเอต่อพามาดูนะครับผมเตรียมงานลอยกระทงนะครับผม เป็นการเตรียมงานลอยกระทงแล้ว นะเวทีลอยกระทงเนี่ยโอ้โหย้ายมาตรงนี้แล้วนะ โอ้จะสวยงามขนาดไหนวันงานนะครับผมFC คิดเอาเองนะครับนี่เป็นไฟเป็น ทำโค้งเป็นลักษณะเป็น เหมือนดวงจันทร์ประมาณนั้นแล้วก็มีดาวด้วยนะครับผม ว้าวอะไรจะขนาดนั้นครับกู๊ดไอเดียมากเลยนะครับ ว้าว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  นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆนะเดี๋ยวไอ้ต่อพามาดูกลางคืนอีกทีหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะ ไอ้ต่อจะมาส่องกลางคืนบ้างนะ อาจจะกลับจำปาดงในวัน อังคารก็แล้วกันเนาะ วันนี้วันที่6 6 7 7 7กับจำปาดงนะครับ7แล้วก็คืนวันที่8นะไอ้ต่อก็จะ ไปที่วานอนด้วยนะ หลังจากที่วานอนก็จะแวะมาที่สกลนครด้วยนะครับผม งานนี้โอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะ ทั้งวานอนทั้งสกลนครนะครับผม สกลนครนี่จัดใหญ่มากเลยนะครับผม ลอยพระประทีปพระราชทาน12เพลงไทยสกลนะครับ ประจำปี 2565 นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น เวทีแสดงนะครับผม แล้วก็จะมีที่นะให้นั่งนะครับ นั่งชมดนตรีนะครับแล้วก็มีที่นั่ง รับประทานอาหารกินอาหารได้นะครับผม น่าจะประมาณนั้นละเนี่ยเพราะว่าเห็นเป็น โต๊ะไม้นะครับโต๊ะไม้ทรงแบบ ทรงย้อนยุคนะประมาณนั้นนะ ไม้ ทาด้วยสีน้ำตาลนะครับผม ว้าวสวยอะไรแบบนี้นะครับผมโอ้โห สวยจริงๆนะครับผม นี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวสกลนคร จะสวยขนาดไหนนะครับดูเอานะครับผม FC ทุกท่าน นี่เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำนี่ก็จะเป็นสระน้ำอยู่ใกล้กับสระพังทองนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะต่อภาพไปดูนะครับผม เปรี้ยวมาทางนี้ลูกมา ไม่ไปนั่นสายไฟเขาไม่ได้ลูก นี่ครับก็จะมี หลอดไฟประดับตาม ริมสระนะ นี่ครับให้ดูมุมนี้นะครับผม โอ้คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับผม แต่ต่ออยากให้ชมยาวๆเลยนะคลิปนี้ เข้าไป9 นาทีไปแล้วนะ ชมยาวๆไปเลยไอ้ต่อจะให้ชมสักประมาณสัก15 นาทีก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะ ไอ้ต่อจะให้ชมยาวๆเลย นะ โอ้ เวที ก็ย้ายไปนู่นนะครับเวทีของลีลาศนะครับผม ลีลาศประยุกต์ก็จะไปอยู่นู่นแล้วนะครับผม เพราะว่าใกล้วันจัดงานแล้วนะครับ โดนยึดเวทีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ชมรมลีลาศนะครับผม อ่ะเราไป ดู ลีลาศนะเราไปใกล้ไม่ได้นะเพลงลิขสิทธิ์เยอะมากเลย นะ อ่ะ
เขาจัดระบบเองหมด
อ่ะ